กราบเรียนท่านประธานและคณะกรรมการสรรหาทุกท่านครับ และครอบครัวราชมงคลที่รักทุกท่านครับกับผมโฆษิต ศรีภูธร ขอภาวนาตัวเป็นผู้นำที่มีจิตอาสา มีภาวะผู้นำเพื่อที่จะนำพามทรอีสาน พัฒนาแบบก้าวกระโดดครับ ด้วยวิสัยทัศน์ ต้อง change ครับและ matching and sharing เราต้องเปลี่ยนที่นี่เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ และก็เปลี่ยนด้วยกันทุกๆท่านนะครับ ท่านครับสิบกว่านาทีต่อไปนี้ผมจะขออนุญาต สร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาร่วมกันครับ ผมเองอยู่ภายใต้ร่มราชมงคลมา ยี่สิบแปด ปี เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่ภาคภูมิใจมากของราชมงคล เป็นอุปนายกสโมสรนักศึกษา เป็นนายกสโมสรนักศึกษาและได้รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นคณะ เกษตรศาสตร์บางพระครับและได้รับทุนไปศึกษาต่อในปริญญาโท จบมาเป็นอาจารย์เป็นหัวหน้าสาขาวิชาถึงสามสมัยครับเป็นคณบดีสองสมัย เป็นรองอธิการบดีสองวาระครับ ตำแหน่งที่ภาคภูมิใจครับเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยจากตัวแทนคณบดีครับ และเป็นกรรมการขับเคลื่อนกัญชาทางการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขครับแล้วก็มีตำแหน่งอีกมากมายนะครับ สำหรับครอบครัวศรีภูธรครับด้วยความภาคภูมิใจความวิริยะอุตสาหะร่วมกัน ภรรยาครับได้รับรางวัลพนักงานลูกค้าดีเด่นธนาคารกรุงไทยปีห้าสิบแล้วก็ปีหกสาม บุตรชายได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยปีหกสอง บุตรสาวนะครับได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติปีหกสอง และเด็กและเยาวชนดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ ปีหกสามครับ ประสบการณ์และผลสัมฤทธิ์ครับกับผมผ่านการอบรมหลักสูตร Leadership for Change ครับ ที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็หลักสูตรจิตอาสาถึงสองหลักสูตร รวมทั้งหลักสูตรที่บริหารทุกระดับอีกมากมายนะครับ ท่านครับก็ได้มีประสบการณ์ไปศึกษาดูงานระบบอากาศยานระบบรางการจัดการศึกษาแบบโคเซนแล้วก็ไมสเตอร์ครับ ความเชี่ยวชาญนะครับนวัตกรรมปลาหมอยักษ์ราชมงคล บี ซี จี สู่ฐานรากชุมชนนะครับ หนังสือปูน้ำจืดปลาน้ำจืดหนังสือไร้น้ำนางฟ้า ถึงสี่เวอร์ชันนะครับที่ได้เขียนไว้และที่สำคัญครับหนังสือกัญชาทางการแพทย์ทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและ ภาษาอังกฤษครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อเกิดและเป็นรางวัลแห่งชีวิตครับ ผมได้รับ รางวัลจากองค์กรนักประดิษฐ์โลกนะครับ Grand Prize Award และรางวัลนวัตกรรมจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ รวมทั้งรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นปีหกสิบและรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ เป็นที่ยอมรับผ่านสื่อสิ่งพิมพ์จำนวนมากนะครับ ผลงานที่ผ่านมา โครงการสนองอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับไม่ว่าจะเป็นโครงการอพสท อพสวโครงการ กำลังใจโครงการมูลนิธิอาสาเพื่อนนุ่งขายามยากสภากาชาดไทย และที่สำคัญครับเป็นวิทยากรฝึกอบรมในโครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในหลักสูตรภาวะผู้นำและการพูดต่อสาธารณชนครับ สนองงานตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เสนองานกับท่านนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายท่านนะครับ แต่ที่สำคัญครับความภาคภูมิใจได้สนองงานกับท่านนายกสภามหาวิทยาลัย และกรรมการสภามหาวิทยาลัยของพวกเราครับ ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมมาโดยตลอดนะครับ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และเสียสละเพื่อส่วนรวมชั่วชีวิตครับ ท่านครับเส้นทางแห่งความมุ่งมั่น ผมได้รับไปดำเนินการดูแลคลัสเตอร์ Food and Health ที่สกลนคร ผมแสวงหาแหล่งทุนงบประมาณภายนอกถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านครับ ผมจะใช้ภาวะผู้นำนะครับที่สะสมมาชั่วชีวิต Work first Serve first Sacrifice first และหลักการในการดำเนินการกระจายอำนาจ เน้นการมีส่วนร่วมโปร่งใส ความเสมอภาค กล้าคิด กล้าทำ กล้านำร่วมที่สำคัญครับ ต้องกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เราทำครับนำมาบริหารจัดการเป็นแผนพัฒนาครับ ทุกท่านครับ มทรอีสาน บ้านของเราครับ อีกห้าปีข้างหน้าเรามาร่วมกันสร้างบ้านหลังนี้ให้แข็งแกร่งครับ ตั้งแต่ฐานรากจนถึงหลังคาเลยนะครับ ผมจะขับเคลื่อนจุดเน้นจุดเด่น เน้นการบริการข้ามทุกวิทยาเขตให้มากขึ้นครับ ส่งเสริมให้ทุกวิทยาเขตได้เข้าถึงงบประมาณทั้งภายในและภายนอก เราจะเปลี่ยนแปลงและมีผลกระทบยิ่งใหญ่ของประเทศนะครับ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ สามห่วงสองเงื่อนไข และก็หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า รวมทั้งพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบด้านการศึกษาทั้งสี่ด้านนะครับ และมีแนวทางในการจัดตั้งศูนย์อำนวยการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ครับ เราจะต้องไปด้วยกันนะครับ ก้าวราชมงคลจะต้องก้าวไปด้วยกัน ด้วย อาร์ เอ็ม ยู ที Mega Project แล้วก็ Marketplace นะครับ นโยบายของกระทรวงอวเราทั้งสี่ด้าน เราต้องนำมาเป็นการบูรณาการร่วมกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยทั้งสี่ข้อเหมือนกันนะครับ ผมจะมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่ตอบสนองภาคอุตสาหกรรม เราจะพัฒนาข้ามศาสตร์ครับ สร้างหลักสูตร sandbox ที่ bring the best ครับ และที่สำคัญหลักสูตรนี้จะต้องสร้างอาชีพใหม่ครับ สร้างมาตรฐานร่วมกันกับสถานประกอบการนะครับ ด้านวิชาชีพ และความร่วมมือกับต่างประเทศครับ ที่สำคัญครับ เราจะร่วมกันสร้างวิชา จี อี ที่เป็น soft skill ที่เป็นการสร้างคนดีคนเก่งของมทรอีสานครับ ด้วยรายวิชาที่โดดเด่นและทีม coaching team ที่มีมืออาชีพครับ และเน้นการเรียนการสอนแบบ active learning ครับ ไม่ว่าจะเป็น leadership lifelong learning entrepreneurship นะครับ interdisciplinary hands on แล้วก็ startup spin off ครับ สร้างหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่ครับจากฐานหลักสูตรธรรมสมรรถนะไม่ว่าจะเป็น STEM STEAM MISER ซี ดี โอ บี เทค เอาแกนนั้นเหล่านั้นมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างบัณฑิตผู้ประกอบการนะครับ ครับมีแนวคิดการจัดทำหลักสูตรแบบลวดสลิงครับ แน่นแข็งแรงแต่ยืดหยุ่นทนทาน เราจะมีหลักสูตร Short Courses อยู่ภายใต้หลักสูตรลวดสลิงจำนวนมาก ที่มีมาตรฐานและมี Modular System แล้วมี credit bank นะครับ และที่สำคัญนะครับ เรียนรู้ตลอดชีวิตสร้างบัณฑิตผู้ประกอบการครับ เราจะพัฒนาเด็กเรานะครับ ให้มีหน้าตานะครับบูรณาการกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สร้างเขาเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา มีภาวะผู้นำ มีกิจกรรมที่เข้าถึงบ้านวัดโรงเรียนครับ มีความพอเพียง สร้างกองทุนให้เขาอย่างเพียงพอ และที่สำคัญครับ ให้เขาเป็นหมอไอทีที่ลงไปช่วยชุมชนอย่างสมบูรณ์แบบครับสำหรับการวิจัยครับ เราต้องแข่งขันได้ระดับชาติและนานาชาติ และก็ต้องตอบโจทย์ผู้ประกอบการนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมจะจัดตั้ง Cluster Research ขึ้นมาที่เข้มแข็งครับ แล้วก็มี Connection กับมหาวิทยาลัยอื่น ที่สำคัญครับ เราต้องมีกองทุนวิจัยเฉพาะทาง สิ่งที่เราจะไป แล้วเราก็ต้องทำเมกะโปรเจกต์ที่เป็นทุนมุ่งเป้าที่มีศักยภาพที่จะได้ทุนมา และที่สำคัญครับ เราต้องเสริมส่งเสริมคนดีคนเก่ง ที่อยู่ใน track วิจัยให้เขาไปได้สุดโต่งเลยครับ ส่วนการเสริมสร้างชุมชนนวัตกรรมนำนวัตกรรมมาสู่ชุมชน และบูรณาการกับมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้กับประเทศครับ ด้วยการสร้างผู้ประกอบการท้องถิ่นที่เป็น local enterprise เน้น เอส อี พี สู่ เอส ดี จี และขับเคลื่อนตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายครับ ท่านครับ เราต้องร่วมมือกับอุทยานวิทยาศาสตร์ ภาคอีสาน และก็ภาคเหนือด้วย เพื่อที่จะสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับคนอีสานครับสำหรับการบริหารจัดการผมจะเน้นแบบ Lean Organization นะครับ เพื่อความเป็นเลิศ เราจะบริหารงานแบบกระจายอำนาจสุดๆเลยครับ เราจะมีนโยบายโปร่งใสและมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และยังก้าวเข้าสู่องค์กรแห่งยุคดิจิทัลครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์รับใช้สังคมจะต้องเกิดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขยับไปเรื่อยๆ และคุณวุฒิปริญญาเอกจะต้องมากขึ้น สายสนับสนุนจะต้องเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น บรรจุลูกจ้างเงินรายได้ตามความจำเป็นครับ หาเงินได้ช่วยกันหาเงิน และผมจะบรรจุให้ขวัญกำลังใจอย่างเต็มที่ครับ ผมจะจัดตั้งให้มีรองอธิการบดีประจำศูนย์กลางนครราชสีมา และช่วยเพิ่มเพิ่มอธิการรองผู้ช่วยอธิการบดีในวิทยาเขตที่จำเป็นนะครับ ที่สำคัญครับทุกท่านครับ Financial Protection เราจะเพิ่มเป็น สาม เท่าภายใน สี่ ปี ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก ห้าร้อย ล้านเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน สัดส่วนจะเท่ากันกับงบแผ่นดินครับ ด้วย Premium Brand Premium Product Profit Sharing ครับ เราจะสร้าง sandbox นะครับ จัดตั้งสถาบันเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดตั้งหน่วยงานกำกับและติดตามยุทธศาสตร์ และจัดตั้ง เอช อาร์ Sandbox ครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์และสร้างครูพันธุ์ใหม่ครับ จัดตั้งโรงงานในมหาวิทยาลัย จัดตั้งบริษัทร่วม เน้นให้นะครับ อาจารย์เรามาทำบริษัทร่วมกับมหาวิทยาลัยครับ และให้เขามีรายได้ครับ Regulator Sandbox นะครับ เราจะยกระดับความเสมอภาคและความสมดุลทุกวิเขตไปด้วยกันครับ ด้านคนงานเงินครับ แล้วก็อาจจะมีหน่วยงานใหม่ตามนโยบายของสภาครับ Cluster Logistics and Tourism ครับ เราจะสนับสนุนส่งเสริมตามจุดแข็งให้แข็งยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ผมเชื่อมั่นว่าเราเก่งอยู่แล้ว แต่เราต้องการการสนับสนุนครับ อากาศยานก็เช่นกันครับ สิ่งที่สำคัญครับ Food and Health จะต้องเกิด Health and Wellness Center ในทุกวิเขตนะครับ และ Gastronomy Tourism จะต้องเป็นของดีของฝากตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นถิ่น เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนและมหาวิทยาลัยครับ Agriculture and Technology ครับ เราจะต้องเป็นศูนย์ถ่ายทอด ศูนย์ทดสอบ ศูนย์แปรรูป ศูนย์วิจัยที่มีมาตรฐาน และผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติครับ ที่สำคัญ Smart Farm เราจะต้องทำ Smart Farm ที่ตอบโจทย์คนอีสาน และสร้างคนอีสานกินดีอยู่ดีนะครับ การบริหารจัดการระบบน้ำกับอิสราเอล สสน ธนาคารน้ำใต้ดินและโคกหนองนาโมเดล จะส่งเสริมให้คนอีสานนะครับ กินดีอยู่ดีด้วยเช่นกัน ผมมีเมกะโปรเจกต์ครับ ที่เราจะทำเรื่องของ Agri Waste Optimization นะครับ ที่จะทำในเรื่องของ Biomolecular Structure นะครับ เป็นที่น่าทึ่งครับ Zero Waste ในพืชทุกชนิดครับ และเราจะสร้าง Cell Mist นะครับ ร่วมกับบริษัท Biomedicine และ Fruta ครับ Food and Health ครับ จะชวนทุกท่านเข้าสู่กันนคร ณ ราชมงคลอีสานครับ เราจะหารายได้ต้นทางกลางทางปลายทาง Inside Out และ Outside In ในทุกทุกระดับเลยนะครับ ที่สำคัญครับ เรามีตลาดกัญชาโลกครับ เรามี เอ็ม โอ เอ กับบริษัท เอ็ม พี เอ็กซ์ ไอ เป็นอันดับหนึ่งของแคนาดาและอังกฤษที่ผลิตยากัญชา พร้อมที่จะขับเคลื่อนกับเราและบริษัทซาลัสและ อี เอ ครับ เป้าหมาย Smart Farming และ Contract Farming ใน ห้า วิทยาเขต และกระจายไปที่ ยี่สิบ จังหวัดครับ ร่วมกับ ยู เอส ไอ ซี เอส เอ็ม และสถาบันกัญชาหารายได้ให้ได้ตามเป้าหมายครับครับ Digital Transformation นะครับ ความโชคดีเราได้ความร่วมมือกับ Microsoft Huawei ครับ และเราจะนำแพลตฟอร์มนั้นมาตอบโจทย์ยุทธศาสตร์เรา ให้เป็น e-University แล้วนำไปสู่แพลตฟอร์มการหารายได้ทั้ง หก มิตินี้ครับ สิ่งที่สำคัญครับ Green U จะต้องเข้าสู่ หกพัน ในปี หกหก ครับ Ranking ครับ World Ranking Impact Ranking เอส ดี จี ผมมีฐาน เอส ซี ดี ยู อาร์ สร้างชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งจะสามารถยกระดับมาเป็น Ranking เอส ดี จี ได้นะครับ ผมมีงบประมาณที่ผูกพันไว้ทั้งภาครัฐและเอกชนประมาณ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านครับ พร้อมที่ยกระดับมทรอีสานก้าวไปอย่างมั่นคงครับ ไม่ว่าจะเป็นเฮลแลนด์กันนครนะครับ แก๊สโนมี่นะครับ แล้วก็โรงงานแปรรูปอาหารครับ ท่านครับ Global Megatrend Blue เก้า World ที่ท่านนายกได้มีดำริกับเรา เราต้องนำมาสร้างเป็นงานเร่งด่วนตาม Key Takeaway เราจะต้องทำ Digital Transformation ให้เกิด เราจะต้องทำ Ranking เอส ดี จี ให้สำเร็จ เราจะต้องแชร์ vision ให้กับทุกคนรับทราบร่วมกัน แล้วขับเคลื่อนไปทั้งองค์กร เราจะต้องส่งเสริม Meister บี เทค ซี ดี โอ ให้เกิดเป็นรูปธรรมครับในหลักสูตร ที่สำคัญนะครับ องค์กรแห่งนี้จะต้องก้าวเข้าสู่ Leadership Organization ทุกชุมชน ทุกหัวระแหง ทุกสาขาครับ แล้ว Financial Protection จะทำให้พวกเรานั้นอยู่แบบมั่นคงครับ ผมสัญญาครับ จากประสบการณ์ที่มีภาวะผู้นำมาชั่วชีวิต จากสิ่งที่ผมได้ดำเนินงานด้วยประสบการณ์ และสิ่งที่ตั้งใจจริงครับ จะนำพามหาวิทยาลัยเรามทรอีสานเราเป็นหนึ่งของมหาวิทยาลัยในภาค ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ และอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยในภาคอีสานด้านการบริการวิชาการครับ เรารวมใจก้าวไปด้วยกันครับ เรารักมทรอีสานครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านท่านอาจารย์โฆษิตครับอาจารย์ใช้เวลาไป สิบสี่ สิบสี่ นาทีครึ่งในการนำเสนอนะครับ ผมขออนุญาตถามคำถาม ห้าคำถาม ซึ่งจะมีเวลาตอบ สิบห้า นาทีนะครับ
ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับท่าน
อ้าวงั้นดื่มก่อนครับ
เชิญครับ
ถ้าอาจารย์พร้อมผมจะถามคำถามแรกและจับเวลานะครับจับเวลานะครับคำถามที่หนึ่งอาจารย์มีแผนการบริหารจัดการมทรอีสานระหว่างศูนย์กลางและวิทยาเขตเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมความทัดเทียมกันความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและเป็นมาตรฐานเดียวกันอย่างไรบ้างครับ
ครับ อย่างแรกเลยเราต้องสร้างความเข้าใจให้กับทุกคนว่าเราคือมทรอีสานนะครับ แล้วเราต้องสร้างความศรัทธาว่าผู้บริหารจะต้องมีความสมดุลและ balance มันแบบ multi campus ให้เขาด้านคนงานเงิน พอทำความเข้าใจเขาเสร็จแล้ว ให้เขารับทราบเลยครับว่าการบริหารงานต่อไปเนี้ยเขาจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอนะครับ เราจะมีบอร์ดในการพิจารณาร่วมกันอย่างโปร่งใสและมีส่วนร่วมครับ ผมเคยพูดเมื่อหกปีที่แล้วครับเรามีงบประมาณที่ได้ นะครับในงบประมาณแผ่นดินที่จะมาบริหารจัดการ คลัสเตอร์เนี่ย เป็นครุภัณฑ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนี่ปีละสี่ร้อยห้าสิบล้านครับ ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าสี่ร้อยห้าสิบล้านเราเอาสองร้อยล้านเนี่ยทำเป็นฐาน maintenance ทุกวิทยาเขตทุกคณะเหมือนกับงาน routine อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ค่าจ้างนะครับอีกสองร้อยห้าสิบล้านถ้าเวียนสี่ปีนะครับทุกคลัสเตอร์ ก้าวกระโดดไปแล้วครับจะมีฐานพร้อมหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินที่เราได้จากฐานงบแผ่นดินและเงินรายได้ จะต้องลงสู่กับทุกๆที่ด้วยความเป็นธรรมและ อย่างมีส่วนร่วมครับท่านครับ
ครับ คำถามที่สองนะครับ ถ้ามีแผนการในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และแผนการดำเนินงาน ทั้งในระยะสั้นระยะยาว เอ้ยโทษระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวอย่างไรบ้างครับ
ระยะสั้นนี้นะครับเราก็ต้องถอดออกมาเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี ในปีหกห้านะครับซึ่งจริงๆแล้วทิศทางของมทรอีสานเรามีชัดเจนมาก จากที่ทางท่านสภาทางสภาได้วางให้เราแล้ว นะครับผมดูง่ายๆเลยครับ Key Takeaway ยี่สิบสี่ ข้อทำเป็นแผนเร่งด่วนในการพัฒนาได้เลย นะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับ จากนั้นเราก็ต้องถอดนะครับแผนยุทธศาสตร์ที่เรากำลังจะปรับเนี่ยอีกห้าปีข้างหน้าออกมาเป็นระยะกลางนะครับนี่คือห้าปี นะครับว่าในห้าปีนี้นะครับพอเราทำเสร็จปีแรกตาม Key Takeaway หรือถ้าไม่เสร็จก็จะเป็นปีที่สอง แล้วอีกต่อไปนะครับที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุทธศาสตร์นะครับที่หนึ่งก็คือการจัดการศึกษาที่เราจะต้องสร้างบัณฑิต นะครับให้ได้ตามเป้าหมายของเราในยุค ที่เปลี่ยนแปลงนี้กับงานวิจัยที่จะต้อง Impact กับชุมชนนะครับแล้วก็ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็การบริหารจัดการคง organization ที่ต้องตอบโจทย์และปรับเปลี่ยนเรื่องของกฎระเบียบ ก็ต้องสำเร็จนะครับถอดออกมาทำทีละปีนะครับภายในสี่ปีถึงห้าปีนะครับทุกอย่างผมคิดว่า น่าจะต่อยอดได้สำเร็จครับท่านครับ
คำถามที่สามนะครับ อาจารย์มีแผนการเตรียมความพร้อม ในการออกนอกระบบทั้งในเชิงบริหาร และในเชิงการหารายได้และการบริหารทรัพย์สินยังไงครับ
ในเชิง บริหารครับผมนำเรียนอย่างนี้ครับ ในเชิงบริหารเราต้องสร้างความเข้าใจ นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าทางสภาคณาจารย์และก็ทางผู้บริหารเราก็ได้ทำความเข้าใจกันไประดับหนึ่งแล้ว นะครับแต่เราต้องทำให้เขาเชื่อมั่น ว่าถ้าเราโดนให้ออกนอกระบบจริงๆนั่นคือสิ่งที่เรา ต้องทำถูกไหมครับแต่การที่จะ เดินก้าวเข้าไปในการออกนอกระบบต้องให้เขาเชื่อมั่นว่า ไม่กระทบแน่นอนและจะมีอะไรดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือต้องมี ให้เขาเห็นเรื่องกฎระเบียบที่จะเอื้อกับเขาทำงานได้มากขึ้น นะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณที่จะต้อง สามารถที่จะมีรายได้มากขึ้นนะครับถ้าอาจารย์เราใช้ศักยภาพในการทำงาน นะครับเพราะว่าการออกระบบนี้ทำได้เต็มที่ครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องมาตอบโจทย์การออกเตรียมการออกนอกระบบและจะออกนอกระบบก็คือเรื่องของงบประมาณ Financial Projection นะครับเราเตรียมการนะครับผมคิดว่า แนวทางอันดับแรกเลยเนี่ยเราได้งบประมาณแผ่นดินมาปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เราต้องมาดูว่าส่วนไหนที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะหาเงินได้ครับ เอาเงินมาต่อเงินเอาเครื่องมือมาต่อเงิน นะครับสร้างศูนย์ทดสอบศูนย์อะไรต่างๆระดมกันมาครับ บริการให้เต็มที่ครับอันดับสองก็คือผมมีแผน ในการขยายในเรื่องของนะครับ Champion Product แล้วก็ Health and Wellness Tourism ไปยังทุกวิทยาเขตครับ โดยใช้ฐาน ที่เรามีอยู่นี่แหละครับ โดยเฉพาะ ก็ขอต้องขออนุญาตนะครับว่า ก็ต้องเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเรื่องกัญชงกัญชา ที่ผมเคยนำเรียนไปแล้วว่า เรามี connection กับบริษัท ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยหลายบริษัท ไม่ว่าจะเป็นคาราบาวแดงนะครับมาริโฮน่ากรุ๊ป โอสถสภาเบนโตะอะไรกลุ่มนี้เซน พวกนี้เรามี connection หมดแต่เราต้องไปลง implement ให้มันเกิดรายได้ขึ้นมา และเรามี connection จากบริษัทยาที่ดีที่สุดในประเทศแคนาดาและอังกฤษครับผมเชื่อมั่นว่าตัวนี้ก็เป็นรายได้ให้กับมทรอีสานครับ ส่วนอื่นรายได้หกด้านที่เราเคยทำมา ก็คงจะขยับไม่มากครับก็คงจะมีอยู่สองช่องก็คือต่อเงินจากเงินที่เราได้งบแผ่นดินและก็ต่องานให้เป็นเงิน จากตัวที่เป็น flagship นี้ครับผมขอบคุณครับ
คำถามที่สี่นะครับ อาจารย์มีแนวทางในด้าน การพัฒนาบุคลากรและ career path ของทั้งสายวิชาชีพเอ้ยสายวิชาการและสายสนับสนุนอย่างไรครับ
สายวิชาการนะครับผมว่าเราต้องทำกลไกที่ลงส่งเสริม เขามากกว่านี้ครับ แล้วก็สิ่งที่มุ่งหวังก็คือเขาต้อง ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่อง ควบคู่กันไปต้องหาแรงจูงใจครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริม ตามกลไกก็คือ มันต้องมีเรื่องของ การตั้งกองทุนสนับสนุนการผลักดันที่ผ่านมาเรามีนะครับแต่ผมว่ายังไม่เพียงพอครับ เพราะว่าศักยภาพของอาจารย์ผมว่าเขาสามารถเข้าสู่ได้ นะครับ แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะติดเรื่องตำรานะครับ เรื่องตำราครับ เรื่องงานวิจัยไม่ค่อยห่วงครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีศูนย์ในการผลิตตำราช่วยอาจารย์ครับ ส่วนสายสนับสนุนนะครับ ตอนนี้ Career Path เขาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ เพียงแต่ยังขาดบางประการเท่านั้นก็คือเอกสารประกอบเขาเหมือนกัน หลายคนมีอายุคุณวุฒิวัยวุฒิเข้าได้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเอกสาร เพราะเราต้องทำเชิงปฏิบัติการครับ ก็ต้องทำศูนย์ที่จะต้องผลิตเอกสารร่วมให้เขาด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการ train กันก่อนที่จะเข้าสอบนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
คำถามที่ห้านะครับ จะมีแผนงานเพื่อจะจัดทำมาตรฐานของบัณฑิตนักปฏิบัติ ที่ให้เป็นมาตรฐานเฉพาะของมทรอีสาน และเป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการและบุคคลภายนอก ในสถานการณ์หลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไงครับ
สำหรับบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับ ในในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้เราต้องปรับเปลี่ยนครับ เราก็คงจะต้อง อ่า หนีไม่ได้นะครับ เรื่องของการเรียนทฤษฎีทางด้านออนไลน์ นะครับ แต่เราต้องหาวิธีการ ทำเรื่องของปฏิบัติการที่เด็กจะต้องเข้ามาครับ ถ้าไม่ได้เรียนถ้าไม่ได้ฝึกยังไง ผมว่าก็ ก็ไม่สามารถที่จะเป็น บัณฑิตนักปฏิบัติได้โดยสมบูรณ์แบบนะครับ เราจะต้อง คิดและร่วมทำกับสถานประกอบการให้ได้มาตรฐานเดียวกันในยุคโควิด ต้องถามเขาครับว่าเขาอยากได้แบบนี้ เราจะปฏิบัติระดับนี้ร่วมกันจะได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ แต่เราเองเราจะต้องมาทำฐานนะครับ ในการฝึกปฏิบัติในแลบเราเนี่ยจะต้องเพิ่มคลาสเป็น double ขึ้นไป นะครับ ด้วย social distancing จะต้องเพิ่มเวลาก็ต้องจำเป็นครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ปัญหาของเศรษฐกิจก็เช่นกันครับ ก็เศรษฐกิจการออกฝึกก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าเด็กเราเป็น hands on เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสถานประกอบการหลายสถานปิด เราต้องตั้งโรงงานในโรงเรียน โรงงานในมหาวิทยาลัยครับ ที่เราจะรองรับตรงนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ในการเป็น hands on และเป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการ เราคุยเขาเลยครับว่า หลักสูตรสมรรถนะที่เรามีเนี่ย เขาต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็น STEM STEAM ซี ดี ไอ โอ บี เทค ไมเซอร์ เราต้องเอาแกนพวกนั้นอ่ะมาเสริมในวิธีการกระบวนการ work instruction ในการสอน ตามที่เขาต้องการเลยครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันต้องทำควบคู่กันไป ทั้งสองสามฝ่าย นะครับ ขอบคุณครับ